สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลทิพย์ ทิมตระหง่าน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1เลขที่ 6 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการเกิดฤดูค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีเป็น pop-up ค่ะ แล้วก็มีเนื้อหาความรู้ที่สามารถเปิดดูได้ค่ะ และถ้าใครอยากทราบว่าการเกิดฤดูเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีลักษณะอย่างไร รับชมคลิปเนื้อหาความรู้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ
เราหมุนรอบตัวเองใช้เวลา1วัน ทำให้เกิดกลางวันซึ่งร้อน และกลางคืนซึ่งเย็นกว่า และโลกของเราก็ยังหมุนรอบดวงอาทิตย์1รอบ ใช้เวลา 365 วัน หรือ1ปี ซึ่งมีแกนของโลกเอียงเป็นมุม 23.5 องศา กับแนวโคจรรอบดวงอาทิตย์ จึงทำให้ตำแหน่งที่รังสีของดวงอาทิตย์ตกตั้งฉากกับพื้นโลกที่เปลี่ยนไปตามช่วงเวลาของแนวการโคจรนั้น จึงทำให้พื้นที่ต่างๆบนพื้นโลกในแต่ละช่วงเวลามีอุณหภูมิที่แตกต่างกันไป เราจึงสามารถแบ่งช่วงเวลาของโอโซน ภาวะเรือนกระจก และการเกิดฤดูกาลตามเขตต่างๆได้ ในเขตอบอุ่นและเขตหนาว จะแบ่งออกเป็น4ฤดู ได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ซึ่งมีช่วงระยะเวลาในแต่ละฤดูดังนี้ ฤดูใบไม้ผลิหรือวสันตฤดู เริ่มตั้งแต่ 21 มีนาคม จนถึง 20 มิถุนายน ฤดูร้อนหรือคิมหันตฤดู เริ่มตั้งแต่ 21 มิถุนายน จนถึง 21 กันยายน ฤดูใบไม้ร่วง หรือสาทรฤดู เริ่มตั้งแต่ 22 กันยายน จนถึง 21 ธันวาคม ฤดูหนาว หรือเหมันตฤดู เริ่มตั้งแต่ 22 ธันวาคม จนถึง 20 มีนาคม ในเขตร้อนจะแบ่งออกเป็น 3 ฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ประเทศไทยก็แบ่งเป็น 3 ฤดูเช่นเดียวกันค่ะ คือฤดูร้อน หรือคิมหันตฤดู ฤดูฝน หรือวสานตฤดู และฤดูหนาว หรือเหมันตฤดู